สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็อีกเช่นเดิมค่ะมาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะก็มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้อันร่มรื่นเช่นเดิมนะคะแล้วก็มาพบกับตัวเลขประจำวันดาวเด่นประจำวันนะคะซึ่งอาจารย์ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์เจ้าของสถาบันของเรานะคะส่วนท่านใดที่อยากจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะหรืออยากจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะก็จะมีท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะและท่านอาจารย์สุวิทย์นาคเกษมอาจารย์แป๊ะอาจารย์ชาญโฮลี่นะคะแล้วก็อาจารย์กิติภูมิท่านใดอยากจะเรียนกับอาจารย์ท่านไหนสามารถโทรมาสอบถามกันได้ค่ะว่าท่านอาจารย์นะคะแต่ละท่านสอนในช่วงเวลาไหนแล้วก็วันไหนกันบ้างนะคะโทรมาสอบถามกันได้เลยส่วนท่านใดที่ยังอยากเข้าลิงก์กลุ่มอาจารย์นะคะสามารถกดชื่อรายการค่ะฮานอยพารวยเลื่อนลงมานิดเดียวค่ะจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์แอบแปะไว้อยู่ทุกท่านสามารถเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปก็จะเจอกับอาจารย์แล้วก็กลุ่มแอดมินค่ะจะวางเลขให้เป็นเวลานะคะก็จะมีตัวเลขของอาจารย์ท่านอื่นในสถาบันของเราด้วยนะคะก็จะวางให้เป็นเวลานะคะและเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงได้เลยค่ะแล้ววันนี้เรามาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำวันนะคะ ดาวเด่นของอาจารย์ที่อาจารย์พูดในแต่ละวันค่ะทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะได้ทุกรัฐแล้วก็ได้ทุกหุ้นนะคะตามที่ท่านชอบได้เลยแล้วก็ทุกอย่างค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะและนำไปวิเคราะห์กันได้เลยดาวเด่นดวงแรกวันนี้นะคะดาวสี่ค่ะดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่แปดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะดาวเด่นตัวที่สองดาวจันทร์นะคะดาวสองหรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกอีกเช่นกันค่ะดาวเด่นตัวต่อไป ดาว เจ็ดค่ะดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปนะคะดาวหกค่ะดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์นะคะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์นะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาวศูนย์ค่ะดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะและอีกเช่นเดิมค่ะอาจารย์ก็จะคัดจากหกตัวให้เหลือสี่ตัวตามที่อาจารย์ชอบนะคะดาวเด่นวันนี้สองค่ะ สี่นะคะ สอง สี่ ศูนย์ค่ะ หนึ่งค่ะ และตัวเดียวที่อาจารย์ชอบและสามารถทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์ได้เลยนะคะดาวเด่น ศูนย์ค่ะตัวเดียวท่านสามารถจับคู่สองจับคู่สามหรือนำตัวเลขในจักรราศีค่ะจับได้เลยนำไปวิเคราะห์ได้ก็เช่นสี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สองอะไรแบบนี้นะคะหรืออาจจะเป็นศูนย์ สี่ หนึ่งอะไรก็ได้ค่ะตามที่ท่านชอบได้เลยท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์จับคู่สองคู่สามเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์นะคะและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปทุกๆวันสามารถติชมรายการคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยอาจารย์ตอบทุกคำถามค่ะแล้วก็วันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศใต้ร่มไม้นะคะพรุ่งนี้ก็พบเจอกันบรรยากาศเดิมๆแบบนี้อีกนะคะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยค่ะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ